กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะคะและในต่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการเดิมนะคะที่ชื่อว่า Red Heart Red Music ค่ะภาคพิเศษค่ะ พี่น้องคะวันนี้พี่น้องไทยทุกแดงนะคะ เราจะมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับพณท่านพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนายกตลอดกาลของคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศค่ะ พี่น้องคะรายการ Red Heart Red Music เนี่ยนะคะจริงๆพี่ดาเนี่ย on air มาในช่วงปี ห้าสอง ห้าสาม นะคะ แล้วก็ต้องมาหยุดลงก็ในช่วงที่ถูกการ สั่งสังหารหมู่ประชาชนนะคะ สลายการชุมนุมที่ราชประสงค์วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ พี่น้องคะพณท่านพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนะคะ ท่านเข้ามาเป็นนายกเพราะอะไรคะ เพียงเพราะว่าท่านคิดว่านี่คือช่องทางหนึ่งนะคะ ที่จะนำประโยชน์มาสู่ประชาชน แต่การทำรัฐประหารนั่นคือการเอาประโยชน์ออกไปจากประชาชน และก็สร้างความขัดแย้งและมีแต่การทำลายค่ะ การเป็นผู้นำประเทศของท่านนายกทักษิณนะคะ เพราะว่าท่านต้องการที่จะลดอำนาจรัฐนะคะ แล้วก็เพิ่มอำนาจให้กับประชาชน แล้วก็จะนำพาประเทศนะคะ ฝ่ากระแสโลกาภิวัตน์และก็ทุนนิยมไปได้อย่างปลอดภัย และก็ที่สำคัญนะคะทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยนะคะ ประเทศไทยสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ในโลกนะคะ และก็วิสัยทัศน์อันนี้เนี่ยนะคะ ท่านเรียกว่าดาวค่ะ พี่น้องคะ ดังนั้นถ้าพี่น้องประชาชนนะคะ เรามาร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ และก็พัฒนาตัวเองนะคะ วันหนึ่งนะคะ เราก็จะสามารถยืนอยู่อย่างสง่างามได้บนเวทีโลกค่ะ พี่น้องคะ และแล้วเราก็จะกล้านะคะที่จะมองดูดาว แม้ว่าเท้าเราจะติดดินค่ะ
อดทนเจ็บเก็บไว้ แพ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าใจต้องการ หยัด ยืนจนวันนั้น วันแห่งชัยชนะ จะมองไปบนฟ้าเห็นดวงดาราเรียงรายเป็นล้าน ใจไม่หยุดฝันแม้ว่าเส้นทางจะยากจะหิน ใจมันจะโบยบินสองเท้าย่ ดินเดินลุยต่อไป พอเพียงสู่จุดหมายคว้าดาวแสนไกลไว้เป็นของเรา อดทนเจ็บเก็บไว้แพ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าใจต้องการจะยืนจนวันนั้น วันแห่งชัยชนะ ตาดูดาวเท้าติดดินทุกอย่างเป็นจริงด้วยพยายามตาดูดาวเท้าติดดินนี่แหละคือสิ่งผู้ไม่ยอมแพ้ให้โชคชะตา ทุกอย่างเป็นจริงด้วยพยายามตาดูดาวเท้าติดดินนี่แหละคือสิ่งผู้ไม่ยอมแพ้ให้โชคชะตา
เป็นเพราะท่านไม่ได้มีเป้าหมายในทางการเมืองว่าจะเป็นอะไร ดังนั้นท่านจึงมีความจริงจังในสิ่งที่ท่านทำและอีกแนวคิดหนึ่งของท่านนะคะท่านบอกว่ามือในสภาไม่สำคัญเท่ากับศรัทธาของประชาชนดังนั้นการบริหารประเทศของท่านในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะผลงานจึงอยู่ในหัวใจของประชาชน แต่ท่านถูกทำรัฐประหารในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันนั้นประชาชนก็ตกอยู่ในฝันร้ายแล้ววันนี้ประชาชนก็ยังอยู่ในฝันร้ายค่ะแล้วเราจะหยุดฝันร้ายนี้ได้อย่างไรคะ
สิ่งที่ดีงาม ที่ทำเอาไว้ อยู่ในดวงใจ คนยากคนจน สิ่งที่ยืนยัน คือความสับสน ก็คือคน ทำดีต้องไป ก็ใคร ช่วยชีวิตคน ช่วยปลดความจน สร้างสุขทำไว้ บัดนี้ต้องโดนทำลาย ใส่ร้าย เพราะเขาดีเกินไป ใส่ร้าย เพราะหาทางโค่นลง หลอกลวง อ้างเหตุความมั่นคง กี่ปีแล้วฝันร้ายควรจบลง เสียที อยากจะมีกิน อย่างวันก่อนนั้น อยากจะมี งาน รายได้ครอบครัวแต่เจอทางตัน มืดมนสลัวเกิดความกลัว อีกนานเท่าไร ก็ใคร ช่วยชีวิตคน ช่วยปลดความจน สร้างสุขทำไว้ บัดนี้ต้องโดนทำลาย ใส่ร้าย เพราะเขาดีเกินไป ใส่ร้าย เพราะหาทางคนลง หลอกลวงอ้างเหตุความมั่นคง กี่ปีแล้วฝันร้ายควรจบลง เสียที หากว่าทำดี คนจ้องลงทาน คงหมดหวังให้ดีดังก่อนนั้น แต่ทำเลวทราม ได้รางวัล อย่างนี้เป็นธรรมใช่ไหม ใส่ร้าย เพราะเขาดีเกินไป ใส่ร้าย เพราะหาทางโค่นลง หลอกลวงอ้างเหตุความมั่นคง กี่ปีแล้วฝันร้ายควรจบลง เสียที
ความอิจฉาริษยาไม่เคยปราณีใครนะคะพี่น้องประชาชน แต่เนื่องจากว่าท่านนายกทักษิณบริหารประเทศทำให้ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ได้รู้จักกับคำว่าประชาธิปไตยกินได้ ดังนั้นท่านจึงเป็น เพียงคนเดียวที่ปรารถนา ไม่รู้เมื่อไรจะมา ยังตั้งตาเฝ้าคอย ไกลสุดไกลห่วงใยไม่น้อย ความหวังแม้นยังเลื่อนลอย จะคอยเป็นกำลังใจ คนคนนี้มีค่าใหญ่หลวง เรารักเราแหนเราห่วง เป็นดังดวงหรือไทย โดนแกล้งจนแทบทนไม่ไหว จำพรากจากประเทศไทย ต้องไกลลูกเมียห่างกัน มีหลายคราวที่เคย เหมือนท่านจะเอ่ยเปิดเผยเบื้องหลังคนนั้น โอ้แล้วยายอัดอั้น มิยอมประจานความชั่วของมันออกมา คนเสื้อแดงจะเป็นแรงใจ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ก็จะให้สัญญา คอยเฝ้าคอยท่านจะกลับมา นายกขวัญใจประชา ชื่อว่าทักษิณเจ้าเอ๋ย พี่น้องคะ พี่ดาขอเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทุกแดงนะคะ ไทยทุกแดง ขอกล่าวอวยพรท่านนะคะ เหมือนเช่นทุกๆปีค่ะ พี่ดาขออธิษฐานนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆศาสนา และก็ทุกๆศาสดาในโลกนี้นะคะ จงอำนวยอวยพรให้กับพณท่านพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรและครอบครัวมีความสุข และก็ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านตั้งใจทำนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ สิ่งนี้นะคะที่ท่านปรารถนาอย่างยิ่งที่จะทำท่านพูดเอาไว้ค่ะว่า ผมตั้งใจแล้วว่าภารกิจสำคัญในช่วงสุดท้ายของชีวิต ขณะที่ผมยังแข็งแรงอยู่นั้น คือการนำพาความผาสุกมาให้คนส่วนใหญ่ของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการสร้างโอกาสให้กับประชาชนนี่แหละค่ะ นายก ที่อยู่ในหัวใจประชาชนตลอดกาลค่ะ สวัสดีค่ะ